กระทรวงสาธารณสุขแห่งชาติ จัดตั้งศูนย์โควิดแห่งชาติ จัดงบประมาณซื้ออาคารสูงจำนวน 30 แห่งทั่วประเทศ ขณะนี้ราคาซื้อขายอาคารสูงไม่เกิน 40% ของราคาจริง และขอรับบริจาคเงินจากประชาชนเพื่อซื้ออาคารสูง เพื่อรองรับสถานการณ์โรคระบาดโควิดโดยเฉพาะ เพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชน นี่คือผลงานของรัฐบาลไทย และความร่วมมือร่วมใจภาคประชาชน จัดตั้งห้องแล็บเพื่อศึกษาค้นคว้า และทำการวิจัยอย่างจริงจัง เพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งหมอ พยาบาล บุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อำนวยความสะดวก และจัดการสวัสดิการต่างๆ ในทุกๆ ด้าน แพทย์เสียชีวิตจากโควิด จ่ายทันที 15 ล้านบาท พยาบาลเสียชีวิตจ่ายทันที 7 ล้าน 5 แสนบาท จิตอาสาและอาสาสมัครเสียชีวิตจ่ายให้ 4 ล้านบาท ตั้งกองทุนเพื่อรับบริจาค ทั้งเงิน อุปกรณ์การแพทย์ และอื่นๆ ที่จำเป็น แก้ปัญหาตรงเป้า ชัดเจน เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย